UDON Team พลิกโฉมอุดรธานีสู่เมืองแห่งอนาคต นโยบายข้อที่ หนึ่ง ขยายโครงสร้างพัฒนาผังเมือง ผลักดันถนนวงแหวนรอบสองพร้อมผังเมืองยุคใหม่ดึงดูดต่อการลงทุน นโยบายข้อที่ สอง ศูนย์การบินแห่งภูมิภาค ยกระดับสนามบินอุดรธานีสู่ฮับนานาชาติอีสานตอนบน
นโยบายข้อที่ สาม อุดรธานีเมืองดิจิทัลและ เอ ไอ ขับเคลื่อนเมืองด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์เต็มรูปแบบ
นโยบายข้อที่ สี่ ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วย สามธรรม สองมรดกโลก คือ ปั้นเมือง กินเที่ยว มู Festival ยกระดับเศรษฐกิจท้องถิ่น นโยบายข้อที่ ห้า ขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุดรธานีให้เป็นผู้นำเมืองสมุนไพรครบวงจร โดยเน้น สาม ยุทธศาสตร์ คือ ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพความงามและการแพทย์แผนไทย Wellness Center ด้านเกษตรและวัตถุดิบสมุนไพร อุตสาหกรรมสมุนไพร นโยบายข้อที่ หก ผลักดันให้นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเป็นศูนย์ตรวจคุณภาพสินค้าการเกษตร เอส เอ็ม อี เพื่อส่งออกแบบ One Stop หรือศูนย์ตรวจคุณภาพสินค้าการเกษตร เอส เอ็ม อี เพื่อส่งออกที่ได้มาตรฐานสากล นโยบายข้อที่ เจ็ด ยกระดับการกีฬาอุดรธานีสู่ความเป็นเลิศระดับชาติ สนับสนุนเต็มกำลัง ดันอุดรธานีคว้าเจ้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบ นโยบายข้อที่ แปด ของดีอุดรโกดิจิทัลด้วยแอปและ เอ ไอ ยกระดับผลิตภัณฑ์เด่นและธุรกิจท้องถิ่นด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์สู่ตลาดไร้พรมแดน